Advent Season Podcast เทศกาลเตรียมรับเสด็จเพื่อเตรียมชีวิตด้วยพระคำ
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับอาจารย์ฝ้ายในวันที่สองนะคะยังคงอยู่ในหัวข้อความเชื่อ เมื่อเราพูดถึงเทศกาลเตรียมรับเสด็จนะคะแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะเพื่อที่จะบังเกิดในชีวิตของเรา เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง เตรียมจิตใจของเรานะคะให้สะอาดบริสุทธิ์และฟื้นฟูชีวิตของเราด้วยการอ่านและใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าดังนั้นในเช้าวันนี้อาจารย์ฝ้ายจะนำพี่น้องมาใคร่ครวญผ่านพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสามได้กล่าวอย่างนี้ว่า บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ยแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น หากเราพูดว่าเรามีความเชื่อแค่เชื่อก็พอ แต่หากเราไม่มีการกระทำสิ่งใดเพื่อที่จะแสดงออกให้รู้ว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์จะมีความหมายอย่างไรคะพี่น้อง เทศกาลเตรียมรับเสด็จนะคะไม่เพียงนำเราที่จะใคร่ครวญถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ แต่ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะใช้เวลากับสิ่งใดมากขึ้นคะหรือว่าเราจะงดสิ่งใดบ้าง พระคัมภีร์ในพระธรรมสดุดีตอนนี้นะคะได้พูดถึงการใช้ชีวิตในเรื่องของการหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับความบาปนั่นเองนะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยเอาชนะต่อการล่อลวงนั่นเองนะคะพี่น้องที่จะเข้ามาในชีวิตของเราได้ ดังนั้นคริสเตียนเนี่ย ควรที่จะปฏิเสธต่อความบาปนะคะทุกความบาปทุกช่องทาง ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราและนำให้เราล้มเหลวนั่นเองหรือล้มลง เหมือนดังในพระธรรมสดุดีตอนนี้นะคะก็ได้บอกเราอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าความสุขเนี่ยมีแก่ทุกคนที่เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์และเมื่อเขายิ่งใช้เวลากับพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะสันติสุขของพระเจ้านะคะจะเกิดขึ้นในจิตใจของคนที่ใช้เวลากับพระองค์มากขึ้นเท่านั้นด้วยค่ะพี่น้อง และที่สำคัญคือผลของการใช้เวลาพระเจ้าคือจะทำให้เขาเนี่ยห่างไกลจากความบาปมากขึ้นค่ะ การใคร่ครวญบทบัญญัติของพระเจ้าหมายถึงอะไรก็หมายถึงการแสวงหาทางของพระเจ้านั่นเองในการดำเนินชีวิต ผ่านทางพระคำของพระเจ้า เมื่อเราใช้เวลาแสวงหาหนทางหรือน้ำพระทัยที่พระองค์ปรารถนาจะให้เราเดิน เราจะสามารถดำเนินตามทางที่ถูกต้องค่ะพี่น้อง เพื่อเราจะแสวงหาสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ามากกว่าแสวงหาคำแนะนำของคนชั่ว หรือทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง พระคัมภีร์นะคะได้เปรียบเทียบชีวิตของเราเปรียบเสมือนกับ ต้นไม้ที่เจริญเติบโตและงอกงามอย่างแข็งแรงได้ ต้นไม้ที่แข็งแรงจะต้องทนแดดทนฝน ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางพายุ และที่สำคัญคือต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรงยังสามารถให้ร่มเงาแก่คนที่เข้ามาพึ่งพิงได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นก หรือที่เข้ามาพึ่งพิงอาศัยอยู่ใต้ กิ่งไม้นะคะ ที่ให้ความร่มเงา เช่นเดียวกันค่ะพี่น้องเมื่อจิตวิญญาณของเราเนี่ยเชื่อมสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า ชีวิตของเราก็จะสำแดงผลของพระวิญญาณออกมาเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาที่เราจะต้องเตรียมรับเสด็จ การมาประสูติของพระเยซูคริสต์นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อยากจะท้าทายหรือหนุนใจพี่น้องนะคะ ให้ตระหนักถึงการใช้เวลาการใคร่ครวญ กับพระคำของพระเจ้ามากขึ้น เพื่อที่เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานะคะ และที่สำคัญคือเราจะรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยปรารถนาที่อยากจะให้เราทำสิ่งใดบ้าง และเราต้องสำแดงออกผ่านความเชื่อ เช่นไร เมื่อเราเจอกับอุปสรรคปัญหานะคะ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะแข็งแกร่งเหมือนต้นไม้นะคะ ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ และต้นไม้จะเกิดผลตามฤดูกาล เอเมนไหมคะ ดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องให้รักษาความเชื่อของพี่น้องไว้ให้มั่นคง ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สี่กล่าวว่า เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก วันนี้นะคะเราจะใช้ความเชื่อที่เรามีเนี่ยในการที่เราจะเอาชนะการล่อลวงที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยการพึ่งพา และก็ติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระคำของพระองค์มากขึ้น เมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า เราจะรู้วิธีที่เราจะติดตามพระองค์ ดังนั้นการใคร่ครวญจึงหมายถึงว่าเราจะใช้เวลาในการที่เราจะอ่าน ในการที่เราจะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราอ่านไป แล้วเราจะต้องถามตัวเองทุกๆวันว่าเราควรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในชีวิต เพื่อเราจะดำเนินตามน้ำพระทัยและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเอง เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าทุกสิ่งที่พวกเขาทำก็จำเริญขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เคยล้มเหลวหรือว่าจะไม่ตกระกำลำบากอะไรเลยนะคะ พี่น้องหรือว่าจะต้องมีสุขภาพที่ดีกว่าคนอื่น มีความสุขเสมอไป แต่ความเจริญรุ่งเรืองในพระคัมภีร์เนี่ยมันมีความหมายว่าเมื่อเรานำสติปัญญาของพระเจ้าไปใช้ผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลที่ดี หรือจะเป็นผลที่ออกมาให้เราพบเจอความผิดหวังบ้าง แต่ผลนั้นนะคะ จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้า ในขณะที่ต้นไม้ดูดซึมน้ำ แล้วก็มีผลที่หอมหวานนะคะ เราเองจะต้องซึมซับพระวจนะของพระเจ้า และก็มีผลที่หอมหวานเป็นการกระทำนะคะ พี่น้อง และก็มีท่าทีที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะหากเรามีแต่ความเชื่อแต่ไม่มีการประพฤติที่สำแดงออกก็ไร้ความหมายนั่นเองนะคะ ดังนั้นให้เราเตรียมจิตใจของพระองค์ด้วยการใช้เวลาถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด โมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ย้ำเตือนความจริงของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในการที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะใคร่ครวญพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อข้าพระองค์จะยังคงรักษาจิตวิญญาณเช่นนี้เหมือนต้นไม้ที่เกิดผลตามฤดูกาล ใบจะไม่เหี่ยวแห้ง ชีวิตจะเต็มไปด้วยสันติสุข เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และชีวิตของเรานั้นจะมีผลที่สำแดงออกถึงพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะช่วยให้ข้าพเจ้าหลายจะเอาชนะต่อหนทางที่ไม่ถูกต้องที่เข้ามา และหากข้าพเจ้าหลาย ได้เผลอพลาดพลั้งไป ขอพระเจ้าช่วยให้สติปัญญาของพระองค์เกิดในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยังคงแยกแยะได้ว่าทางใดเป็นทางที่พระองค์ทรงพอพระทัยในการดำเนินชีวิต ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบคุณพระองค์ อธิษฐานทูลขอเช่นนี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน